ค่ะคณะกรรมการประเมินโครงงาน ทุกท่าน ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานเครื่องบดยับจากกศน.อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ โดยมีท่านอาจารย์ที่ปรึกษา คืออาจารย์สรันทรพิมพ์เขื่อนและก็อาจารย์ณัฐยชยา ภาพิมพ์ โดยสมาชิกของกลุ่มมีดังนี้นะคะคือ1นางสาวสิริการกำไลค่ะ แล้วก็2นางสาวชยานิชภาพิมพ์ค่ะและตัวดิฉันเองนางสาวสิริรัตน์วังสินคำนะคะที่มาและความสำคัญในโครงงานเครื่องบดยับนี้นะคะเนื่องด้วยประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ ในการทำงานนะคะจะมีวัชพืชแล้วก็เศษ ใบไม้เศษกล่องเหลือใช้ ซึ่งโดยทางอำเภอน้ำปาดของเราก็เช่นกันนะคะก็มีการทำเกษตรกรแล้วก็มีวัชพืชเหลือใช้อยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้เราจากที่เรียนวิชาโครงงานนะคะทำให้เกิดความคิดว่า เราจะ เห็นถึงปัญหาการจัดการขยะอินทรีย์และวัชพืชนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าในปัจจุบันเรามีการ นำไปเผาทำให้เกิดมลพิษต่อชุมชนด้วยค่ะกศน.ตำบลสันตองอำเภอน้ำปาดมีโครงการเกษตรอินทรีย์หรือ MOM ซึ่งเรากศน.ของเรานะคะมีต้นจามจุรีใหญ่ซึ่งในแต่ละวันใบไม้จะหล่นเป็นจำนวนมาก เราก็ได้นำมาหมักทำเป็นปุ๋ยนะคะ ไว้ที่ใต้ต้นจามจุรีแต่ว่า มันก็เกิดปัญหาว่ามันทำย่อยสลายช้า เราจึงเกิด ความคิดในกลุ่มซึ่งมีแนวคิดในการประดิษฐ์เครื่องบดยับนี้เพื่อลดระยะเวลา ทำให้สามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะและก็สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพนำไปบรรจุถุงขายสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ 1เพื่อ ประดิษฐ์เครื่องบดยับใบไม้และวัชพืช 2เพื่อทดแทนนำไปใช้ประโยชน์โดยประเมินความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่าง ขอบเขตการศึกษาค้นคว้านะคะใช้ระยะเวลาในการ ทำโครงการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ถึง 2 เมษายน 2565 นะคะ ขอบเขตด้านประชากรอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ กลุ่มตัวอย่างประชาชนในตำบลสันตองอำเภอน้ำปาดจำนวน 30 คน สมมติฐานนะคะเครื่องบดยับสามารถช่วยลดปริมาณวัชพืชเศษไม้ เศษใบไม้ลดมลพิษในชุมชนสามารถสร้างความพึงพอใจกับผู้ใช้งานได้จริงค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1 ได้เครื่องบดใบไม้และวัชพืช 2 ลดการเผาไหม้และวัชพืชในชุมชน 3 เพิ่มมูลค่าให้กับใบไม้และวัชพืชนะคะ เพราะว่าใบไม้เป็นขยะมูลฝอยซึ่งย่อยสลายได้ง่าย เราจึงมีไอเดียในการประดิษฐ์เครื่องบดยับนี้ขึ้นมาเพื่อลดระยะเวลานำมาทำปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเจ จึงเกิดนวัตกรรมโครงการเครื่องบดยับนี้ขึ้นค่ะ
วิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ 1. หม้อ มอเตอร์เครื่องซักผ้าเก่า คาปาซิเตอร์ 2. หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าเก่า ใบมีดเครื่องตัดหญ้า3แฉก 3. หม้อนึ่งข้าว 4. ปี๊บ 5 แผ่นอะคริลิกใส มือจับแบบกลม บานพับ 6. ท่อ PVC 4 นิ้ว 7. สว่านไฟฟ้าพร้อมดอกสว่าน เจาะเหล็ก2 หุน 8. ชุดประแจ ชุดเจาะวอตอ 9. น็อตยึด ไม้บรรทัด เทปพันสายไฟ 10. สีน้ำมัน พร้อมแปรงทาสี ค่ะ อ๋อ 11 เครื่องเจียร์ ขั้นตอนในการดำเนินงาน ประชุมวางแผนหัวข้อที่จะทำ 2. นำเสนอหัวข้อโครงงาน 3. ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์เพื่อทำเครื่องบดยับ ก็คือหาเครื่องอุปกรณ์ หาเครื่องมอเตอร์ เครื่องปั่นแห้งเก่า ทำฐานรองมอเตอร์ ทำวิธีทำเครื่องบดยับ ถอดเครื่องมอเตอร์เก่ามาจากเครื่องซักผ้าเก่าที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่าครูนำมาบริจาค 2 คือเรามาตรวจสอบมอเตอร์ทำการไล่สายไฟและเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ 3. นำปี๊บมาเจาะรู ด้วยวอซอสำหรับใส่สวิตช์แบบหมุน 4. นำมอเตอร์ที่ตรวจสอบแล้วทำความสะอาดแล้วมาติดตั้งกับปี๊บตัวปี๊บนี้ ยึดมอเตอร์ด้วยน็อตยึด 5. ทำการวัดหาจุดศูนย์กลางของหม้อนึ่งให้ตรงแกน แล้วนำสว่านมาเจาะรูด้วยวอซอ และด้านข้างของปี๊บ ด้านข้างของหม้อ เพื่อทำทางออกของใบไม้ 6. ตัดแผ่นอะคริลิกใสตามขนาดฝาหม้อ เจาะรูหม้อด้านบนเพื่อติดตั้งทำบานพับและที่จับ 7. ถอดหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าเก่า ขัดด้วยเครื่องเจียร์ 8. ติดตั้งใบมีดกับหัวเกียร์ 9. ติดตั้งใบมีดกับแกนมอเตอร์ 10. นำท่อ PVC 4 นิ้วมาตัด สำหรับทำทางทำเป็นถาดสำหรับใบไม้ไหลออกของใบไม้ 11. ทาสีให้สวยงาม และสุดท้ายเสร็จสิ้นการทำเครื่องบดยับแล้ว ได้มีการนำไปทดลองใช้และประเมินความพึงพอใจกับกลุ่มตัวอย่าง30 คนค่ะ
แล้วลอง7 นาทีพอดี